753
753
ตัวนี้เป็น75อันนี้
มันเป็น3เห็นแต่3ไม่เห็น75อยู่ตรงไหน
753บ่ค่ะ
77อยู่ตรงไหนพี่
ตัวนี้พัดเป็น
อันนี้35เนาะ
จ้ะ
มัน35 75อะไรเนี่ย บางทีก็เบิ่งไป35บางทีก็เบิ่งไป75เนาะยาย
แต่ว่าเห็นอยู่เทิงวัดเพิ่นนะ573
573
นี่ยาย375ยายไงยาย
เออแบบตัวเดียวกัน
375นี่ค่ะอันนี้3อันนี้7อันนี้5ค่ะ
753
เอามันมีแว่นขยาย
ห้าใหญ่บ่ค่ะ
นี่ไงคะ
3 3เห็นอยู่3
นี่ค่ะ นี่
อันนี้ห้าบ่
3 นี่7นี่5นี่3ค่ะ
จ้ะ
สี่ตัวแล้วค่ะ
375 3ตัวข้างหลังข้างหลังก็ใหญ่เนาะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
จุดนี้เนาะ
ค่ะ
จุดนี้เนาะ
7ค่ะ
7ตรงนั้น7
375เนี่ย
3753
3753สี่ตัว
สี่ตัว
ต้นมะขาม
เพิ่นบ่ให้3เพิ่นให้2สิ
โอ้มาแต่ไสก่อนค่ะแม่ มาแต่ไสคะ
เจ้าอุบลจ้ะ
อุบลราชธานี
ว่า
โอ้
มาจากไหนคะ
หนูบ่หนูเป็นแอดมินอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อของ
ช่อง YouTube ค่ะ ช่อง YouTube ช่อง YouTube ค่ะ
เดี๋ยววัดไหนที่ว่าเรือหันบ่ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ วัดเรือล่มแมันบ่ค่ะเคยไปบ่ค่ะ
ค่ะ ยังบ่เคย
ก็ยังบ่เคย
ยังเกาะมโนโล
เคยจะดูเคยจะดูเฟซ
วัด เทพชัย
วัดเทพชัยมงคล แต่ว่าเขาเรียกว่าวัดเรือล่ม
วัดยังเกาะ
วัดเทพชัยมงคลค่ะแต่เป็นวัดเรือล่มที่เขาเอา
อันยัง อันยังขยองขยองนะ
จ้ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาเคยไป
ไม่เคยจะดูในตัวนี้
ดูใน YouTube ใช่ไหมคะ
เขาเคยไปแล้วบ่ไปใส่ไปน้ำกันนะ
โอ้โชคดีบ่คะแม่โชคดีบ่ค่ะ
ได้เรื่อยอยู่กับ
มา เรื่อยๆ มาจากเทื่อละค่ะอยู่นี่ มานี่
ตรงนี้มาครั้งแรก
เอาครั้งแรก
ครั้งแรกแต่ว่าโมเพิ่นเคยมา
อื
มาครั้งแรกก็เห็นตัวเลขเลยเนาะ
ม ต้นมะขามหลวงปู่ด้วยค่ะนี่
เออ
ค่ะ ต้นมะขามหลวงปู่สวงมะขามหวาน
เดี๋ยวว่าวกับเพื่อนนี่มาสัมภาษณ์กัน
แต่ว่าใหญ่มากบ่ได้ลูกเห็นเลย
ว่าวกับ
เห็นเลยแมันบ่ค่ะ
บอกหมู่มาเบิ่ง
อืม
พูดกับหลวงปู่อย่างเงี้ยเหรอ
นี่มาเบิ่งอยู่นี่นะ
ว่าวกับ
ว่าวว่าวอย่างนี้เหรอ
อืม
โอ้ว่าวก็กับ
ไม่มีความเป็นอย่างกันกับหลวงปู่ว่าวเนี่ย
อ๋อว่าวนี้ใช่ไหมคะ ที่มาที่ไป
ค่ะ
ก็คือหลวงปู่สวง ชอบเล่นว่าวตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไก่ค่ะ สัญลักษณ์ของหลวงปู่สวงก็จะมีว่าวและไก่
โอ้ไก่นึกว่าปีเกิดบ่แม่นเนาะ
ว่าแม่นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าท่านใดอยากมาถวายว่าวหรือถวายไก่ก็ได้ ให้กับหลวงปู่ค่ะ
คนที่เขามาขอโชคขอพรอะไรเขาสำเร็จก็
ได้สำเร็จได้
ถ้าเพิ่นให้โศกเขาก็มีไก่แก่แบบบักหลายเนาะยาย
นั่นแหละเขาก็จะเอามาถวายเวลา
ไก่แก่
ขอพร
ไก่แก่
ตัวเป็นๆเนี่ยบ่ค่ะ
อะไรก็ช่าง
เป็นๆนี่แหละ
โอ้
สำเร็จเขาก็จะถวายว่าวถวายไก่แล้วแต่เขาบนไว้อะไรไว้อะ
สีขาว
ค่ะ
จ้ะ ก็แล้วแต่ใครสำเร็จเรื่องอะไรเขาก็เนี่ย
หาในเด้อปู่เอ้ยเสียวไก่แก่ขาวคู่หนึ่งมาถวาย
จ้ะ ลอดกระท่อมปู่ก็ได้เด้จ้ะนี่
หืม
ลอดกระท่อมปู่ก็ได้เด้อค่ะ
อ๋อกอดเป็น
จ้ะแม่นค่ะ
จ้ะ
ได้ที่บ่เฮา
สามเทื่อ
เองโอ้ยเอง เจ็บเอวด้วย
<laughs> เพราะว่ากระท่อมละสังขารปู่ อยู่นี่ค่ะนี่ ค่ะ
เป็นคนสุรินทร์เลยเหรอคะ
ค่ะหนูเป็นคนสุรินทร์โดยตรงเลยค่ะ
อืม
เป็นคนอำเภอสังขะ
สมพรเนาะ
อยู่บ้านเรือล่ม
อยู่บ้านเรือล่ม
ค่ะอยู่บ้านขยอง
โอ
จ้ะบ้าน
้
วัดเรือล่ม
วัดเรือล่มนะคะ
ได้ดูอยู่บ่คะ
กะ บ่ค่อยได้ปานใดหรอกค่ะได้แน่บ่ได้แน่ล่ะค่ะ
อ๋อ
จ้ะก็บ่ได้ทุกงวดนะแต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ จ้ะ
อืม
งวดนี้เด้
เคยมาแต่ว่า
งวดนี้เด้ได้อย่างไรแล้ว
ชื่อเสียงเพิ่นดังดังแต่ว่าบ่ได้เคย
งวดนี้เหรอ
จ้ะ
มานะ
งวดนี้เด้
งวดนี้ก็ชอบไอ้
บ่ได้มา
นั่นแหละเนาะที่ปู่ประทับร่างก็ให้เนาะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
1819
ปู่ประทับร่าง
อยู่กระท่อมสูง
ท่านให้ถูกมา
หลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้วค่ะ
1819เหรอคะงวดนี้
ค่ะ
1819
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าจากไหนจะติดต่อไปไหนนะ
เออเอาเบอร์เพิ่นสิล่ะ
อ๋อเบอร์โทรค่ะเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในช่อง YouTube ก็ได้คุณพี่
ค่ะ
โอ้ยมันเยอะมากทูบมัน
นะ
เยอะมากมันรู้จะเข้าช่องไหน
ก็ ดูช่องมณี channel แล้วก็มิว channel ค่ะ
เออค่ะดูสักสองช่อง
อ๋อ
มันนี่
ก็พอ
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ค่ะวันนี้ก็มิว channel
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
อ๋อมิว channel
จ้ะ
อ๋อบ่ฮู้บ่ค่ะติดตามไว้ในช่อง YouTube
แต่ว่าก็ติดตามอยู่แต่ว่าลางเทื่อมันก็หาย
อ่ะเบอร์อะไรฮะ ขอเบอร์ค่ะ
อ๋อเขารู้เดี๋ยวต้องปิดไว้ก่อนเนาะ
ไม่ค่ะ
สงสัยนะ
ไม่ได้เขียนค่ะคุณ
อ๋อ อ๋อแนมเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะเป็นรูปหัวใจบ่ค่ะข้างล่าง
ตัวเทิงนั่น
ไหน
ตัวเทิงเห็นอยู่ค่ะแม่เห็นตัวไหนค่ะ
นะ แม่เห็นหาหาได้เก้าหาก็ได้หาหาจังซี้นะ
หาหาก็ได้เก้าหาก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าข้างล่างนี่เป็นรูป
เบิ่ง จ้าเออ
ไม่ 195หรือ
หัวใจเนาะ
เออ
795นี่แหละเนาะ
แม่ว่าเป็น195
เห็นโดนแล้วบ่คะ
195 เราก็
เออ
เห็นโดนแล้วบ่คะแม่
พอแม่มาแม่ก็เห็นก็ไปเอิ้นหมู่มาเบิ่ง
เป็น
อืม
หั้นนะ
155 195 นะคะ
บ่ โอ้
155 195เหรอคะ
แต่ว่า
ค่ะ
อืม
195เฮาสิเอา55ก็ได้จังซี้มันก็ขายแต่ว่ามันคือเก่าแห้งแต่ว่าทั้งหลังน่ะมันหาแล้วแม่น
จ้ะเอาสองตัวเนาะ
ยายเดี๋ยวเราจะไป
บ่
ห้าแล้วเนาะ
แม่นค่ะห้าเลยเนาะ
วัดอีกไปวัดกันจะกลับก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปวัด
55 2 ตัวจ้า
จ้าโชคดีค่ะจ้าโชคดีค่ะแม่
พญานาคต่อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ จ้า
พากันอยู่บ้านใดเดี๋ยวนี้
จ้ะ
หนูอยู่แถวเนี่ยแหละค่ะจ้า
อยู่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ที่คุณแม่มาจากอุบลเนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้ะคุณแม่จะ
มองเห็นตรงกล้วยไม้เนาะ
ต้นไม้หูช้างหรืออะไรเขาเรียกหูช้างต้นไม้นั่น
อ๋อเหรอ กล้วยไม้หูช้าง
จ้ะ
บ่
ต้นไม้หูช้าง
อืมคุณแม่เขาบอกว่าเมนมองเห็นตัวไหนนะ95หรือ55เนาะ
ที่ 955หรือ55หรือ155เขาว่าอย่างนี้เมื่อกี้นะ
เพราะว่าตัวหนึ่งไทยก็ได้แล้วเป็นเลขเก้าก็ได้
จ้ะ เป็นเลขเก้าก็ได้
เป็นเลขห้าก็ได้เนาะเนี่ยมองเห็นหลายตัวนั่นนี่
ใช่
ในตัวเดียวกันน่ะมองเห็นหลายตัวนะ
แต่เขาก็จะเน้น95กับ55เมื่อกี้น่ะที่เขาบอกถ้าไอเนี้ย55ก็สองตัว 95ส่วนตัวข้างล่างก็
อืม เออ
ไม่รู้เป็นรูปอะไรข้างล่าง
เป็นรูปหัวใจนะเอ็ดบันนีมองเห็นเป็นรูปหัวใจ
เป็นรูปหัวใจ
ค่ะ
ตัวเลขขึ้นที่ กล้วยไม้เนาะ
กล้วยไม้เนาะ
กล้วยไม้
แปลกมากเลยเนาะ ข้างหลังกระท่อมอ่ะ
ข้างหลังกระท่อม
ข้างหลังกระท่อมของหลวงปู่สวงนะคะ ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจนเลยค่ะ
ให้ลองจับดูแล้วมันเป็นยังไง
แล้วมันจะลบไหม
ใช่ อ๋อนี่มันนี่ยังไงนี่ถ้าเราทำเงี้ยมันก็ได้นี่ แล้วว่ามันขึ้นมาเองมันเป็นเองป่ะเนาะ
มันเป็นเองไง
เป็นเองมั้งเนาะ
จ้ะมันเป็นเอง แต่ถ้าคนทำมันไม่เป็นอย่างนั้นนะเนาะ
ใช่
ถ้าคนทำมันก็ต้องมีขุยมันออกมา
ใช่มีเป็นขุยอันนี้ไม่มีขุยเลยเนาะ
ไม่มีขุยออกมาเพราะว่ามันเป็นของมันเอง
เนี่ยที่แอดมินรูปๆเมื่อกี้เนาะมันจะเป็นขุยออกมาติดไว้อย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ จ้ะมันจะเป็นขุยถ้าคนทำมันจะเป็นขุยออกมาติดอยู่
ค่ะ
มันไอ้นี่
อันนี้แสดงว่าขึ้นเองเนาะเกิดมาเองเนาะขึ้นมาเองเป็นเอง
ขึ้นเองเป็นเอง เป็นเองโดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาติ
ที่หลวงปู่ให้ <laughs> อันนี้เราก็คิดไปเนาะ
ค่ะเพราะว่าปู่อาจจะให้ปริศนาก็ได้
ข้างนอกไป
แล้วที่ ต้นมะขามคุณแม่เห็นตัวไหนบ้างนะเมื่อกี้
ต้นมะขามเห็นเป็น3753
3753
จ้ะ
แล้วก็เห็นอยู่นี่ก็เป็น55
5595
55กับ95หรือ155อย่างนี้เหรอ
จ้ะ155 195ที่คุณแม่จากอุบลก็เห็นเมื่อกี้
ค่ะได้โชคเรื่อยเนาะ
จ้ะเขาก็ได้โชค
ถูกเรื่อยถูกบ่อยนะคะ
ถูกเรื่อยๆถูกบ่อยๆของเขานะคะ
ค่ะ
แต่เขาก็ไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะเพราะว่ารีบ
จ้ากลับแล้วกลับแล้วจากอุบล
ต้องไปอีกหลายจุด
หลายที่
อีกหลายจุดหลายที่เพราะว่ามา
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะไปดูต้นมะขามอีกครั้งหนึ่ง คือเดินมาแล้วคุณแม่ก็บอกว่าเห็นเลย ไม่ได้รูป
ไม่ได้รูปเลยก็เห็นเหมือนข้างบนกระท่อมเขาว่าบนกระท่อมเขาก็เห็นอันนี้เราไม่ได้ถ่ายตอนที่อยู่บนกระท่อม
ไม่ได้รูป อ๋อ อ๋อบนกระท่อมนี้ใช่ไหม
จ้ะเขาบอกว่าเห็นเขาพูดว่าเห็นตัวเดียวกันกับบนกระท่อม อันนี้นะตัวที่เขาเห็นนะ
ใช่
3753
3753เนาะสี่ตัวเนาะ
จ้ะ 4ตัวแต่มันก็เหมือน3ตัวแล้วเราเอา375 753ก็ได้เนาะอันนี้
ค่ะ
ดูให้ท่านผู้ชมลองดูว่าเห็นเหมือนกับคุณแม่ที่มาจากอุบลหรือเปล่านะคะ
แต่แอดมินมองเห็นเป็น5นะตรงนี้นะ แต่คุณแม่เขามองเป็นเห็นเป็น3เนาะ
เป็น3เลยนะตรงนี้เป็น3เป็น3 3 7 5 3เดี๋ยวจะหาไม้มาชี้ก่อนแป๊บนึง มือมันชี้มันใหญ่มันบังตัวเลขหมด
3753บอก
3753
เมียวชี้เลย
เดี๋ยวสิ ยังไม่ชี้นะนี่3753
อืม เจ็ดใหญ่ใช่ไหมนี่
เจ็ดใหญ่นั่นน่ะ นี่
ในชี้ใหม่สิมิ้ว
นี่
เจ็ดตรงไหน
นี่เจ็ดตรงนี้
ฝั่งนู้นบอก
นี่เจ็ดตรงนี้เลยนี่มาอย่างนี้เจ็ดนะ ที่คุณแม่เขาชี้บอกนะนี่มาอย่างนี้
แต่แอดไม่ได้เห็นตรงนี้นี่ นี่เจ็ด
นะ
นี่เจ็ดใหญ่
คุณ
เจ็ดใหญ่
แม่ก็เห็นสามตรงนี้เนี่ย นี่สามนี่ก็เจ็ด ห้าแล้วก็นี่ตรงนี้สาม
เออเนาะมองเห็นไม่เหมือนกันน่ะ
เห็นไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ แล้วตาคนมองเห็น
จ้ะ375 5นะเป็นห้าตัวใหญ่
แอดมินีมองเห็นเป็นสองตัวนะ5กับ7
นะ
ตรงนี้5อันนี้เป็น7แค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่คุณแม่ก็มองเห็นเป็น5 375เนาะ
3753
3753ค่ะมาดูตัวเลขนะคะ ที่คุณป้านะคะมาที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ไปไหว้หลวงปู่ บนกระท่อมนะคะ หลังจากที่เดินลงมา ก็มองเห็นตัวเลขนะคะ ที่ต้นมะขาม มองเห็นชัดๆเลยนะคะ ไม่ได้รูปไม่ได้อะไรเลยนะคะ ท่านผู้ชมเขาเดินมาแล้วมองเห็น3753นะคะ แล้วก็ไปเห็นที่ใบไม้นะคะ อยู่ข้างๆกระท่อมหลวงปู่สวงเหมือนกันนะคะ ก็มี955 155นะคะ ท่านผู้ชมก็มองเห็นแบบนี้นะคะ เดินมาแล้วก็มองเห็นเลย เป็นผู้โชคดีมาตลอดเลยนะคะ ค่ะ ก็สรุปให้ท่านผู้ชมนะคะ ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะสำหรับตัวเลขของคุณป้าจากอุบลนะคะ ผู้โชคดีนะคะ ปู่ให้เห็นนะคะ แบบไม่ต้องลูบไม่ต้องอะไรเลยนะคะ มองเห็นชัดๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม ก็สรุปให้ท่านผู้ชมนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชม ขอให้รวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ